นะครับ ก็ปะกั๋นแล้วนะครับ หลังจากห่างหายกั๋นไปเมินนะครับ วันนี้ก็มาปะกั๋นแล้วกับยางคือแชนแนลนะครับ พอดีมีญาติมาจากกาฬสินธุ์นะครับเนาะ เขาเอาดอกกระเจียวกับดอกข่ามาฝากนะครับ ก็เลยต๋ำน้ำพริกฮ้าหรือว่าแจ่วบองกับต๋ำเห็ดนะครับ เพื่อกิ๋นครับ คนใดสนใจ๋ก็มากิ๋นตวยกั๋นนะครับ วันนี้
แจ่วเห็ดไทย ยางคือ
ข่านะครับเนาะ แล้วก็มีหน่อไม้ต้ม พร้อมด้วยดอกกระเจียวนะครับ มาครับ อย่างแซ่บนะครับ
หน่อข่า ดอกกระเจียว สีดำๆ เลย ไปได้เผ็ดเด้อ
นะครับ คนใดสนใจ๋ก็มากิ๋นตวยกั๋นนะครับ
ให้เป็นถุง ให้เป็นตลับ
ตลับก็ได้
ตักถุงไม่ได้
ลองมาดูว่าถุงเยอะไหม
ไปกินเถอะ นี่ตวนผู้ไปหา จับระวังไว้ จ้า เขาต้องจ้ำแบบนี้ เฮ้ย มือบ่งาม
ถ้าเกิดมาปลูกจะไปขุดมัน
ขุดเหรอ
ค่ะ
โควิดจังย้าน
ตำน้ำพริกเห็ดด่านนะครับ หรือว่าเห็ดไคนะครับเนาะ ก็มากินด้วยกันได้นะครับ อย่างแซ่บครับนี่ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะพอเต้าอี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวปะกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ